ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้นนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ในยุคนี้สมัยนี้ มีสายธรรม ก่อเกิดขึ้นมากมาย แต่ละสายธรรม ก็จะมีการสอนการปฏิบัติ ในแนวแต่ละอย่างที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็ล้วนแล้วแต่เป็น ศาสนาพุทธทั้งนั้น บางคน ก็สอนให้ยึดติดใน ตำราในคัมภีร์ ไม่ให้เอาในแบบใหม่ บางคน ก็สอนให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วปฏิบัติอยู่ในศีลสมาธิและปัญญา บางคน ก็สอนให้ ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ตามความรู้ของตน พระองค์เจ้าขา ในขณะที่มีสายธรรมขึ้นมากมายนั้น ก็มีการถกเถียง และมีการบอกกับบุคคลผู้อื่นว่า ของบุคคลผู้อื่นที่สอนสั่งอยู่นั้นผิด ของตนเท่านั้นจึงจะถูก การที่เรามีการเพ่งโทษ สายธรรมนั้นบ้าง สายธรรมนี้บ้าง บุคคลผู้อื่น ว่าเขานั้นทำผิด ของเราถูกที่สุดนั้น จะทำให้มีโทษ มีกรรมหรือเปล่าเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามพระองค์ท่านไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรง เมตตา แสดงธรรมตอบกลับมา ดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ๋ย ยุคนี้ สมัยเดี๋ยวนี้ การที่ก่อเกิด สายธรรมเกิดขึ้นมากมายนั้น ก็เป็นเพราะว่า ดวงจิตแต่ละดวงจิต ที่เดินทางเข้าสู่ พระนิพพานนั้น ก็เกิดการบำเพ็ญ ตามจริตของตน คือเรารู้ยังไง เข้าใจยังไง ปฏิบัติแบบไหน แล้วพบกับความพ้นทุกข์ จึงได้นำเอาการปฏิบัติในแนวทางของตนนั้น มาเผยแผ่ เมื่อมีหลวงปู่ สิบองค์ ก็จึงมีสายการปฏิบัติ ในสิบรูปแบบ เมื่อมีพระอรหันต์เกิดขึ้น สิบองค์ จึงมีแนวทางการเดินเข้าสู่พระนิพพาน สิบทาง พระยาธรรมเอ๋ย เหตุฉะนั้น จึงเป็นเรื่องปกติลูกเอ๋ย ที่จะมีการปฏิบัติ ในหลายรูปแบบ มีการปฏิบัติ หลากหลายแนวทาง แต่การปฏิบัติ ในแนวทางต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ก็ล้วนแล้วแต่ ไปถึงพระนิพพานทั้งนั้น หากว่าอยู่ในกรอบของ ศีลสมาธิและปัญญา รวมถึงบวก อีกข้อหนึ่งคือธรรม ธรรมของพระพุทธเจ้า ธรรมคำสั่งสอน ถ้าเกิดว่าอยู่ในกรอบของศีลธรรม สมาธิและปัญญาแล้วนั้น ย่อมเดินทาง ไม่ผิดลูกเอ๋ย ถึงแม้ว่าลูกนั้น จะเดินไปทางซ้าย แล้วค่อยไปโผล่ทะเล เดินทางขวา แล้วค่อยไปโผล่ทะเล หรือเดินตรงกลางเพื่อให้ไปโผล่ทะเล ไปทางไหน ก็หากว่ามันมีทางไป และบุคคลที่ไปนั้น เคยไปถึงแล้ว ก็เดินไปได้ทั้งนั้นลูกเอ๋ย ขึ้นอยู่กับเรา ว่าเรานี้ จะเลือกที่จะเดินในแนวทางแบบไหน ในรูปแบบใด ที่จะทำให้เรานั้น เป็นสุขและทำได้ ที่มันตรงกับจริตของเรา เราก็สามารถ เดินไปสู่พระนิพพาน ได้ทั้งนั้น หนทางนั้น อาจจะมีหลายทาง ตามจริตของแต่ละคน แต่การเดินนั้น ต้องเดินด้วยศีล ไม่ว่าเธอนั้น จะเดินด้วยหนทางใดก็ตาม หากไม่มีศีลแล้ว เธอนั้นก็จะเดินไปไม่ถึงลูกเอ๋ย เปรียบเสมือน ถึงแม้จะมีหนทางอยู่ แต่หากว่าเธอนั้น ใช้พาหนะในการเดินทางผิด เธอย่อมไปไม่ถึง พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานี้ รู้แล้วว่าเส้นทางเส้นนี้ ได้มีคนที่เดินไปถึงแล้ว เราก็จง ย่างก้าวเดินด้วย ศีลธรรมสมาธิ และปัญญา สี่ย่างก้าวนี้ จะนำพาลูก ไปสู่ทางพ้นทุกข์ได้ลูกเอ๋ย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเดินทางด้วยสี่ย่างก้าวนี้ เดินด้วยทางสายกลาง คือไม่ตรึงจนเกินไป ไม่หย่อนจนเกินไป เดินไป อย่างพอ กำลังที่ลูกนั้นพอจะทำได้ พอจะเดินได้ ทำให้ลูกนั้นสามารถ ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ เดินไปเรื่อยๆตามทางไปได้เรื่อยๆนั้น ย่อมไม่ผิดอะไรลูกเอ๋ย เดินทางสายกลาง แล้วบำเพ็ญไปสู่ การชำระล้างกิเลสและตัณหาทั้งปวง ความรัก ความโลภความกลัว และความลุ่มหลง ความอยาก ความดิ้นรน ความยึดติด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ หากลูกนั้นปฏิบัติไป เพื่อชำระล้างสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว ย่อมเดินไปถึงปลายทางทั้งนั้นลูกเอ๋ย ไม่ว่าลูกนั้น จะเลือกสายปฏิบัติ สายใดก็ตาม หากมุ่งสู่การชำระกิเลสแล้ว ย่อมไม่หลงทาง ในปัจจุบันนี้ มีสายธรรมก่อเกิดขึ้น มากมาย มีการปฏิบัติหลากหลายรูปแบบ สอนตามครูบาอาจารย์ผู้นำ แต่หากว่าลูกนั้นจะเลือกที่จะปฏิบัติตามสายธรรมใดสายธรรมหนึ่ง ลูกนั้นต้องแน่ใจก่อนว่า ในสายธรรมนี้ มีผู้ที่สำเร็จเป็นองค์พระอรหันต์แล้ว ในสายธรรมนี้ มีผู้ที่ไปถึงปลายทางแล้วอย่างชัดเจน เช่นสายของหลวงปู่ ที่มีคนเคารพนับถือบูชามากมาย และมีหลักฐานยืนยันกับเราได้ว่า หลวงปู่องค์นี้ดับกิเลสตัณหาในตนได้แล้ว ทำให้เรารู้แน่ใจในสายธรรมนั้นแล้ว จึงค่อยปฏิบัติตามลูกเอ๋ย หากว่าสายธรรมใด ที่ยังไม่ถึงซึ่งความพ้นทุกข์เลยแม้สักคนหนึ่ง ก็เสี่ยงกับการที่จะหลงทาง หากว่าสายธรรมใด ที่ยัง สั่งสอน ไปในทางที่ตรึงเกินไป ไปในทางที่ไม่ใช่ทางสายกลาง สั่งสอนให้ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้ลุ่มหลงกับอะไรสักสิ่งหนึ่ง ยังมีการยึดติดอยู่ สิ่งเหล่านั้น ย่อมเดินทางผิดลูกเอ๋ย การที่เรานั้น จะลุ่มหลง อยู่กับ ความดีก็ตาม แม้ว่ามันจะเป็นความดีก็ตาม แต่หากว่ามันมีตัวหลง ตัวยึดติดเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว ย่อมไม่ถูกต้องเสมอลูกเอ๋ย ตามหลัก ที่ถูกต้องอย่างชัดเจนของพระพุทธศาสนาก็คือ บรรเพ็ญเพื่อชำระล้างความยึดติดความลุ่มหลง หากบรรเพ็ญไปแล้วยังไปหลงดียึดดีหรือลุ่มหลงยึดติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ย่อมไม่ถูกต้องลูกเอ๋ย เราไม่จำเป็น ที่จะต้องไปดูหรอกลูก ว่าใครสายธรรมไหน ปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติผิด ของเราถูกของเขาผิด ไม่จำเป็นหรอกลูกที่จะเพ่งโทษหรือว่าบุคคลผู้อื่น เพราะแค่นั้นก็ถือว่าเราทำผิดหลักของพระพุทธศาสนาแล้วลูกเอ๋ย พระพุทธเจ้านั้นสอนให้ลูกดูตน อย่าดูบุคคลผู้อื่น สอนให้ลูกนั้น ประพฤติปฏิบัติชำระล้างตน ในจิตของตน จงดูตนให้สะอาดขาวล่อ จงดูการประพฤติปฏิบัติของตนว่าอยู่ในกรอบของศีลธรรม สมาธิและปัญญาหรือเปล่า บัดนี้ยังมีกิเลสและตัณหาหนักอยู่หรือเปล่า หนาอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่ายังมีอยู่ ก็จงชำระล้างให้มันหมดไป และดูบุคคลผู้เดินตาม ช่วยดูแลเขา ช่วยชี้แนะชี้นำเขา ให้เขาเห็นแสงสว่าง ให้เขาเข้าใจในทางที่เราเดินนั้นอย่างมากที่สุด ให้เขาเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้เหมือนที่เราเป็น แต่หากว่าเรานั้น มัวแต่เพ่งโทษบุคคลผู้อื่นหรือสายธรรมอื่นๆ ว่าเขานั้นเป็นอย่างนั้นผิดอย่างนี้ ย่อมทำให้ก่อเกิดโทษและกรรมกับตัวเราเอง ทำให้การเดินทางสู่ทางพ้นทุกข์ของเรานั้นมีอุปสรรคในการไปถึงลูกเอ๋ย เปรียบเสมือนการลงไปกรุงเทพ ก็มีหลายทางที่ไปถึงกรุงเทพ แต่ถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยยานพาหนะ พอไปถึงแล้วก็ต้องสละทิ้งเสีย ซึ่งยานพาหนะเหล่านั้น ไม่ควรไปยึดถือเอาไว้ เช่นถ้านั่งรถไป ไปถึงก็ต้องลงจากรถ นั่งเรือไป ไปถึงก็ต้องลงจากเรือ ไม่ใช่ไปนั่งอยู่ในรถในเรือ อยู่อย่างนั้นก็ไม่สามารถลงไปเพื่อทำประโยชน์หรือก่อเกิดประโยชน์อื่นได้ เช่นเดียวกันลูกเอ๋ย เช่นเดียวกันกับการที่เรานั้นทำความดีประพฤติปฏิบัติ เพื่อไปสู่พระนิพพาน การไปสู่พระนิพพานได้นั้นมีหลายทาง แต่วิธีที่จะเดินทางไปได้ คือต้องอยู่ในกรอบของศีลธรรม สมาธิและปัญญา ซึ่งสี่ย่างก้าวนี้มุ่งไปสู่การชำระล้างกิเลสตัณหาในใจตน คือความรัก ความโลภ ความโกรธ ความลุ่มหลง ความอยาก ความยึดติด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ คือสิ่งที่เราควรจะชำระล้าง ทำดีก็จงอย่ายึดดีถือดี ยึดดีถือดีในสิ่งที่เป็นของตน และเพ่งโทษบุคคลผู้อื่น เช่นนั้นก็ไม่ถูกต้องลูกเอ๋ย ตอนนี้ ยุคนี้ คัมภีร์นั้นก็เป็นคัมภีร์ที่บันทึกมานานแล้ว และพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อยู่ เปรียบเสมือนกัน การที่ไม่มีผู้นำอย่างชัดเจน จึงทำให้มีหลากหลายสายที่เกิดขึ้นมาตามความรู้ของตน แต่ให้จงเดินทางไปด้วยความดี จะถูกและจะไปถึงลูกเอ๋ย ถึงแม้จะมีหลายทางที่จะไปก็ตาม หากไปด้วยการไม่หลงไม่ยึดติด ไปด้วยการทำความดี ไปด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา ไปเพื่อชำระล้างสิ่งที่เป็นกิเลสและตัณหานั้น ย่อมถูกต้องและไปถึงอย่างแท้จริงลูกเอ๋ย จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติ กระทำหน้าที่ของตน ดูเส้นทางที่ตนเดินนั้นให้ดีก็พอ อย่ามัวมองแต่เส้นทางของบุคคลผู้อื่น อาจทำให้ตนนั้นหกล้ม อาจทำให้ตนนั้นเดินไม่ถึงปลายทางด้วยซ้ำไป ณ ปัจจุบันนี้ สมัยเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครหรอกลูก ที่จะยืนยันได้ว่าสายธรรมของใครที่ถูกต้องที่สุด ที่ดีที่สุด ของผู้อื่นนั้นผิดหมด ไม่มีอะไรยืนยันได้เช่นนั้นหรอกลูกเอ๋ย นอกจากการปฏิบัติ เพื่อถึงความพ้นทุกข์แล้วอย่างแท้จริง ตนปฏิบัติจนข้ามฝั่งแห่งกองทุกข์ได้ จนเข้าถึงพระนิพพานได้แล้ว และสามารถนำพาบุคคลผู้อื่นให้ไปถึงได้เช่นเดียวกัน และสามารถสั่งสอนบุคคลให้ก่อเกิดเป็นองค์พระอรหันต์ได้มากมาย สิ่งที่ได้จากผลของการประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ จึงจะเป็นการยืนยันได้ว่า นั่นคือทางที่ถูกต้อง และที่สำคัญก็คือ ปฏิบัติมาเพื่อดับการเกิด ไม่ได้ปฏิบัติมาเพื่อยืนยันกับใคร หรือโอ้อวดกับใคร ว่าตนถูกต้องดีแล้ว ว่าตนนั้นดีแล้ว ปฏิบัติไปก็เพื่อการดับการเกิดเท่านั้นลูกเอ๋ย ฉะนั้นการปฏิบัติ จึงเป็นสิ่งเดียว ที่จะรู้ได้ด้วยตน ว่าตนนั้นพ้นทุกข์แล้วหรือยัง ข้ามฝั่งแห่งวัฏสงสารได้แล้วหรือยัง จงดูที่ตนเถิดลูก อย่าไปดูที่บุคคลผู้อื่น จงนำตนให้ข้ามพ้นวัฏสงสารให้ได้ก่อนเถิดลูก แล้วจึงจะสอนสั่งให้ผู้ที่เดินตามนั้น เดินให้ข้ามให้พ้นเหมือนกันกับตน แต่ไม่ใช่เพ่งโทษบุคคลผู้อื่นว่าถูกว่าผิดว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ลูกเอ๋ย เพราะถ้าเกิดว่าจิตที่ยังมีการเพ่งโทษบุคคลผู้อื่นนั้น ก็คงยังไม่พ้นฝั่ง จงปฏิบัติและดูตน นั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้ว การที่เราสร้างกรรม เพ่งโทษผู้อื่น ก็จะทำให้เรานั้นถูกเพ่งโทษ การที่เราขัดขวางการสอนธรรม การทำความดีของผู้อื่น ก็จะส่งผลกรรมให้การทำดีของเราถูกขัดขวาง ทำให้เรานั้นทำความดีอย่างยากลำบากเหมือนกัน จงดูทางแห่งตน อย่ากีดขวางทางผู้อื่น ทางของตนนั้นจึงจะไม่มีอะไรกีดขวาง จงประพฤติดีปฏิบัติดี อยู่ในทางสายกลาง จงเดินทางด้วยศีลธรรม สมาธิและปัญญา จงระลึกรู้ว่าเพื่อดับกิเลสตัณหาในใจตนเท่านั้น ไม่ใช่จุดประสงค์อื่นเลย สาธุ